สี่สิบ แล้วนะคะ เดินขึ้นลงบันไดทีเนี่ย เข่าดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลย หรือว่าเห็นคนรอบข้างนะคะ จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมาจากไขข้อทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ขอแนะนำ Double Blue เลย ตัวนี้เนี่ยพิเศษมาก เขาเป็นแคปซูล สอง ชั้นกันทุกคน ซึ่งชั้นแรกนะคะ เขาก็จะดูดซึมได้ในกระเพาะอาหารค่ะ และชั้นที่สองก็จะดูดซึมได้ในลำไส้ เพราะฉะนั้นดูดซึมดีกว่าแน่นอนค่ะ
ซึ่งเม็ดชั้นนอกนะคะ ก็จะมีน้ำมันงาและวิตามิน อี ค่ะ ส่วนเม็ดชั้นในนะคะ ก็จะมีสารสกัดจากขมิ้นชันและผงอะโวคาโดค่ะ สารสกัดสุดพรีเมียมจริงๆเลย
แม้ว่าอายุยังน้อยอยู่ก็ทานได้นะคะ เพราะว่าป้องกันไว้เนี่ยดีกว่าแน่นอน โบทานแค่วันละ สอง เม็ดค่ะ กระปุกหนึ่งเนี่ยมี สามสิบ แคปซูล ก็คือสามารถทานได้เดือนหนึ่งเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นตัวช่วยดีๆที่ช่วยดูแลไขข้อของคุณแล้วค่ะ